ยกลังไปเลยค่ะแม่ขา น้ำยาซักผ้าของ Sea Mermaid กลิ่น Whisper Flora ค่ะแม่ขา หอมมากคุณแม่บอกเลย ซักเสื้อผ้าสะอาดแล้วยังหอมด้วยเอาไปเลยค่ะ 1 โหล 12 ถุงค่ะแม่ขา 1 ถุงของเขาเนี่ย 500 ml นะแม่ 500 ml แล้วหนูอยากจะบอกเลยนะคะว่ากดมาได้เนี่ยราคาถูกมาก 225 บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ 225 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางด้วย น้ำยาซักผ้าของเขาเนี่ยแม่นะของ Sea Mermaid ตัวนี้ผสมหัวน้ำหอมมาด้วย หอมสะอาดแบบไม่ง้อแดดเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งซักมือ เครื่องซักผ้าฝาหน้า เครื่องซักผ้าฝาบนได้หมดเลยค่ะ ถนอมใยผ้าด้วยทำให้เสื้อผ้าเนี่ยสีสันสดใส เสื้อผ้าเนี่ยหอมสะอาดตัวนี้เขามีกลิ่นที่ชื่อว่ากลิ่น Flora Whisper ค่ะพี่ค่ะ หอมฟุ้งละมุนมากอ่ะใครอยากได้โปรนี้แม่จ๋า1โหล 12 ถุง แค่ 225 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางด้วย ยกลังแบบนี้แม่จ๋าเอาไปได้เลยจ้ากดตะกร้าได้เลย กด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 ค่ะ